การดวลจุดโทษนะครับ ทีมละ3คน นะครับ คนละ3ท่าน มาจับ มาจับ ลูกนี้ยิงได้สวยครับแหม มีหลอกหน้าเท้าด้วย นะครับ โดยเฉพาะ <laughs> ยิงได้สวยครับ เป็นการดวลจุดโทษครับ ยิงได้สวย ถือบัตรประชาชนแล้วเดินมาเลยครับ ถือบัตรประชาชนแล้วเดินมาเลยครับ โอ้ยกำลังจะเกิดคุมกำเนิดกันซึ่งกันอย่างนั้นนะ ไม่ไหวแบบนี้ โอ้โห โอ้โห เป็นจังหวะเซฟครับ โอ้โหเกือบไปแล้ว ยิงลูกเข้าลูกนี้ครับ เป็นจังหวะเซฟครับ เอา มา จังหวะนี้แหละได้ดวลละ จังหวะนี้แหละฉันจะเกิดละฉันจะเกิดละฉันจะเกิดแล้ว จังหวะนี้ฉันต้องเกิดฉันต้องเกิด เกิดแน่นอน จะเกิดหรือจะดับ เกิดแน่นอน จะเกิดหรือจะดับ บอกแล้วบอกแล้วฉันจะเกิดจะมาคุมกำเนิดกันได้ยังไง สุดยอด
รั่วแล้วน้อง
โอ้ เขาจะเป็น super sub แล้วก็จะรับรางวัล MVP ทันทีหากเขาเซฟลูกนี้ได้ นะครับสำหรับแบบนี้นะครับโดยเฉพาะนะครับผู้รักษาประตูนะครับ โอ้ ตอนยิงเข้าอย่างเท่แต่จังหวะเมื่อกี้นี่เกิดอะไรขึ้นเราไม่ทราบ
ป้าป้า มั่นใจว่าเป็นหยัง
มาอีกแล้วครับ มันจะวนกลับมาอีกรอบหรือไม่ ชึบชึบ
โอ๊ย
จนไม่เห็นกับตาจนว่าใจมาเจ็บ เสาอีหลี อดเอาอดเอา เกี่ยมลำบากละ โอ้ โอ้ยผลปรากฏว่า